ซ้อมซ้อม
อ่ะ
วางแล้ว
โอเคนะ
แค่นี้เลย
เนี่ย
เอาเลยเอา feel สดเนี่ยไม่มีเจาะนะ
เสียงแบบนี้มันค่อนข้างจะฟุ้งง่ายเลย
ไม่ใช่
ต้อง control
ห้ามโน้ตเยอะ
มือตัวเองนิดนึง
นานเท่าไร
ดื่มอะไรก่อนป่ะ
ดื่มอะไร
ไบรท์ไบรท์มันไบรท์เสียง มันเสียงมันแบบ สักอย่างอ่ะ
เสียงมันคุ้น
เสียงมันยังไม่ส่งพลังอ่ะอะไรประมาณนั้นอะรู้สึกว่า
โอเค
พักก่อนเปล่า
ครับพักก่อนไหม
ให้ relax ก่อน
แซกพักแป๊บนึงหน่อย
ก็ดี
วิดีโออ่ะ ถ่ายพี่หล่อปะวะ กล้องถ่ายพี่หล่อพี่โอเคนะ
ยังห่วงรออีก
ทั้งหมดยากแม่งตรงโอโอนี่เอง
เนี่ยตัวนี้แหละ
มันต้องเฟด one two one โอ
มึงไปร้องก่อนเลยลายหนึ่งกูจะได้ตาม
เออ ว้าวโอ้อย่างเงี้ยนะ
ว้าว
ว้าว
มึงล้าแล้วไงมึงใช้เสียงมานานหลายชั่วโมง
ลาลา
ว้าว
อะไรอะไร
นานเท่าไหรก็จะท้อ
ยากตรงโว้นี่แหละ
มันจะจบอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวโว้เนี่ย
จะจบอยู่แล้วอีกนิดเดียว
แล้วมันอยู่หัวด้วยนะ
ต่อเจ๋งเลยอะ
เอ้ยจริง ๆ ตรงนี้ต้องมีเพื่อนโว้ด้วยป่ะจ๊ะ
ไม่คนเดียว
คนเดียวเลยเหรอ
ดีกว่า
มึงว่าไง
ว่าอยากให้มีเพื่อนโว้ด้วยมันจะ
ลองสักรอบไหมพี่
เอ้ยเสียงมึงอะตัวโว้เลย
ตัวโว้เลย
เฮ้ยจริง ๆ อยากให้มันแบบ พวกเราอะเข้าใจป่ะ มันมี feel แบบเอ้ยไปเว้ยพวกกูอะไรอย่างเงี้ย